เหรอ ไม่มีนะคะโรสร้องเพลงประกอบละครเรื่องล่าสุดมีใครรู้บ้างไหมคะว่าเรื่องอะไร เฮ้ยตอบได้ด้วยอ่ะดีใจอ่ะขอบคุณมากๆนะคะที่เตรียมกันมาข้างหลังเดี๋ยวรับตังค์ด้วยนะคะ ทาสรักใช่ไหมคะวันนี้ก็ น่ารักก็ขอบคุณมากนะน่ารักเหมือนกันนะ ละครเรื่องล่าสุดนี้สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ยังไม่บอกละกัน ใครร้องได้ร้องไปกับโรสได้ไหมคะ ได้นะคะน่ารักอ่ะ น่ารักอะโอเคโอเคโอเคอ่ะเหมือนเดิมนะคะคือการร้องเพลงเนี่ยเป็นวิธีการทำให้ตัวเรามีความสุขเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจคนข้างๆว่าเขาจะว่าว่าเราร้องแย่อะไรไม่ต้องไปสนใจนะคะวันนี้ร้องเพลงกับโรสแล้วพรุ่งนี้กลับไปบ้านคุยเลยเฮ้ยเราได้ร้องเพลงคู่กับโรส Sirintip แล้วอ่าโอเคไหมโอเคไหม ขอบคุณมากนะทุกคนข้างหลังนี่นั่งแบบ ไม่ได้หลับนะคะเอาเอาฟังอยู่อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าโอเคงั้นมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ รักเอ่ย เจ้าไม่เคยเว้นผู้ใด ไม่ว่าขาดอยู่ในฐานะใด ไม่มีใครหลุดพ้นมันเลย ตั้งใจจะไม่รักก็ยังต้องรักแพ้ตัวเองไปอย่างนี้ ต้องยอมจะมากหัวใจที่มี เพราะว่ารักคนเดียว เจ็บยังไงก็ทน เพราะว่ามันรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ผิดก็ทำก็ยอมไม่มีสักเสียง ก็เพราะรักเธอผู้เดียว ร้องไม่ได้ช่วยกันยิ้มให้โรสนิดนึงก็ได้นะ รักเอ่ย เจ้าเป็นเกินทุกทุกอย่าง ไม่มีวันก็ยังคิดรักเธอ ทั้งทั้งที่ก็รู้ตัวดี ตั้งใจจะไม่
หัวใจที่มี เพราะว่ารัก ยังไง ก็ทน เพราะว่ามันรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ทำก็ยอมไม่มีศักดิ์ศรี ก็เพราะรักเธอผู้เดียว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ท่านองค์ดีด้วย
ขอบคุณมาก โอ้โหตื่นเต้นมากๆวันนี้
สุดยอดไปเลยนะคะอ่ะท่อนสุดท้ายมาร้องด้วยกันดีกว่า
โอเค
อ่ะ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ตั้งใจจะไม่รักนะ
ตั้งใจจะไม่รักก็ยังต้องรักแพ้ตัวเองไปอย่างนี้ ต้องยอมทนแลกหัวใจ ที่มี เพราะว่ารักครั้งเดียว เจ็บยังไง ก็ทน เพราะว่ามันรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ผิดก็ทำก็ยอมไม่มีศักดิ์ศรี ก็เพราะรักเธอ เจ็บยังไงก็ทน เพราะว่ามันรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ผิดก็ทำก็ยอมไม่มีศักดิ์ศรี ก็เพราะรักเธอผู้เดียว
โอ้โห ผมไม่นึกว่าจะรอดตลอดรอดฝั่งได้แล้วครับเนี่ย
สุดยอดมากขอเสียงปรบมือดังๆมากๆ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณชาวนนทบุรีทุกคนนะครับ
โอ้โหนอกจากจะแบบเล่นละครดีเป็นทหารองครักษ์ที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังร้องเพลงดีด้วย
ครับผม สามร้อยข้างหลังครับเหมือนเดิมนะครับเอ้ยมุกนี้ใช้กันบ่อยมาก
ได้ ใช่ใช่ค่ะเรื่อยๆนะคะก็วันนี้ดีใจจังเลยอ่ะได้ร้องเพลงคู่กับพี่ปอด้วยอ่ะ
ครับ ก็คือละครเรื่องทาสรักนี่บ่อยครั้งหนึ่งคือคุณโรส
เป็นองค์หญิงนะคะ
กรุณาช่วยร้องเพลงประกอบละครให้ของเรานะครับผม ขอบพระคุณมากครับเพลงเพราะไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับละครสนุกไหม โอเค
ท่านท่านองค์ดินหล่อไหม
โอ้ยเสียงมากเลยคำถามพวกนี้อย่าไปถามเขา
เอ้ยไม่เป็นไรคือเรารู้อยู่แล้วว่าชาวนนทบุรีเนี่ยชาวบางบัวทองน่ารักมากไม่ว่าไม่ว่าเราจะถามอะไรเขาจะต้องแบบให้กำลังใจเราเสมอเช่นรถสวยไหม
ครับผม
ถึงมันจะเป็นเรื่องไม่จริงเขาก็จะตอบว่าสวย
ก็สวยจริงๆ
จริงๆเหรอคะ
อ้าว
ก็ยังโกหกอยู่นะ เอาล่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสโรสได้มาร้องเพลงให้ฟังนะคะยังไงก็โรสขออนุญาตทุ่มเวทีนี้ทิ้งเวทีนี้ให้กับ
ครับผม ยังไม่ไปยังไม่ยอมไปยังไม่ยอมไป
ใช่ให้กับพี่ปอเลยละกันถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากๆนะคะฝากพี่ปอด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณโรสครับผม ผมพวกไล่ไม่